วัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม Cabal Infinite Combo หรือว่า Cabal Mobile กันนะครับ patch อัปเดตวันนี้นะครับเป็น patch ต้อนรับฮาโลวีนเนาะก็อัปเดตเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกเหนือจากเมือง Bloody Ice ที่เปลี่ยนไป patch นี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ความคิดเห็นของผมเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น MVP นะครับเพราะ MVP เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบ3 เท่าเลยนะครับซึ่งตัว MVP เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ
มาครับ ในส่วนของ Patch Note วันนี้นะครับไฮไลท์หลักนะก็จะมีเขียนว่าเปลี่ยน Halloween theme แล้วก็มี dungeon ใหม่นะครับ เป็น Garden of Dust ซึ่ง Garden of Dust เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดัน High End นะ ดัน End Game ที่ค่อนข้างโหดนะครับ ก็ผมไหวไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปลอง test กันใน stream นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าไหว หลักๆที่ตัวเกมจั่วหัวมาจะมี 2 อย่าง แต่ว่ามันจะมีกิจกรรมด้วยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ก่อนอื่นเลยก็มีไอเทมชดเชยเนาะนะครับ แจกประดับยุย 3 วันนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ dungeon Garden of Dust นะครับ ก็เป็นดันที่ต้องใช้คำว่ามันเป็นดันที่ค่อนข้างโหดอ่ะเพื่อนๆ ที่ผมเซิร์ฟเก่าอ่ะที่เป็นตัวละครผมเองอ่ะลงไม่ไหวนะ นะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเงิน 5M นะครับบวกหิน Chaos 5 เม็ดเพื่อใช้ในการแลกใบดัน 1 ใบ โดยตัว dungeon นะครับผมจะอยู่บริเวณ มุมขวานะครับ ขวากึ่งกึ่งกึ่งเกือบกลาง map นะครับตรง Forgotten Ruin นะครับตรงนี้นะครับ โดยที่ไอเทมภายในดันนะครับก็จะ drop นะครับเป็นตัว rune นะครับแอมเบล2ของ Palladium นะครับแล้วก็เจาะ ultimate นะครับรวมถึงของขั้น Demon Knight ด้วยนะครับแล้วก็พวกสร้อยพวกประดับที่แบบบวกสูงๆนะครับประมาณนี้หลักๆก็จะเป็นพวกของ ultimate นะครับแล้วก็พวก rune นะครับของแรงประจำดันก็จะเป็น rune ทีนี้นะครับพลังต่อสู้ที่แนะนำนะครับที่ตัวเกมระบุไว้เนี่ยอยู่ที่ 909,000นะครับหรือว่าประมาณ 1 ล้านนะ ของผมเองนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 902,000ถ้าใส่ประดับเต็มๆเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ล้าน ไม่แน่ใจว่าไหวไหมแต่คิดว่าน่าจะไหวนะก็เดี๋ยวไว้ลองดูอีกทีนึงแต่ว่า โดยพื้นฐานแล้วนะครับก็เป็นดันนะครับที่เอาไว้ฟาร์มพวก rune เวล2นะครับก็เป็นดันใหม่น่าจะของดีอยู่ เดี๋ยวผมอาจจะ test ดันนี้ด้วยนะครับ100 รอบถ้าลงไหวนะครับ ในส่วนของถัดมานะครับก็จะมีในส่วนของตัว ธีมเนาะฮาโลวีนเมื่อกี้เราดูกันไปแล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของอีเวนต์ในเกมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้กันตอนจบนะครับมาดูของโปรโมชั่นกันก่อนโปรโมชั่นนะครับในวันที่ 22 มีขายอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยก็คือมีแพ็ค 999 บาทนะครับ 1,000 บาทเนาะได้ 100,000 Frost Gem แล้วก็กันแตกประดับนะครับในส่วนของเข็มขัด talisman แล้วก็ carnelian แล้วก็หิน EX6 นะครับ3เม็ด แล้วก็ขายหยวนนะครับกาดิโอเนียลนะครับซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีในส่วนของแพ็กเกจนะครับตัว Limited Off นะครับ ที่เป็นในส่วนของ Limited Off 80 เม็ดนะ799 บาทนะครับประมาณนี้ ในส่วนของอีเวนต์ในเกมนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับตัวแรก Cabal Halloween Night นะครับตามล่าลุ้นหลอนนะซึ่งตรงนี้นะครับจะมีไอเทมอยู่ด้วยกัน 3 อย่างนะก็คือใยแมงมุม หัวกะโหลก แล้วก็ลูกตานะครับโดยที่ไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยจะ drop จากดันที่แตกต่างกันไป แต่ว่าในแต่ละดันที่ drop ไอเทมนะครับจะสามารถนำมาแลก Red Candy ได้ทั้งหมดนะครับก็คือ 1 ชิ้นเนี่ยแลก Red Candy ได้ 1 เม็ดนะครับโดยที่ตัว Red Candy เนี่ยเพื่อนๆสามารถสะสมนะเอามาแลกเป็นตัวไอเทมอื่นๆได้เพิ่มเติมเช่น Blue Candy Halloween Ticket นะครับหรือจะไปแลกนะครับเป็นในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นในส่วนของตัวนี่ครับ Effector ประดับ นะครับ Soul Stone นะครับพวกนี้คือถ้าเราเอา Red Candy โดยตรงมาแลกเป็นเงินมาแลกเป็นหิน EX ตรงๆเลยก็ได้นะครับหรือจะเอา Red Candy 150 เม็ดมาแลกเป็น Blue Candy นะครับซึ่ง Blue Candy 3 เม็ดนะครับแลกใบแอมขั้น high ได้นี่นะแบบนี้ หรือ Halloween Ticket นะครับ3อันก็แลกเป็น costume Halloween นะครับเป็น costume ปีกนะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะจัดสรรแลกกันอย่างไรนะครับแลกอะไรก็ได้เลยนะครับแต่ว่าไอตัวใบแอมอย่างเงี้ยมูลค่าจะสูงนิดนึงเพราะว่าใช้ candy ถึง 150 ใบนะครับ3รอบนะก็ทั้งหมดก็คือ 450 นั่นเองนะครับแล้วก็มีแบบถ้าเก็บเป็น Red Candy เฉยๆก็เนี่ยเอาไปแลก Chaos Converter ประดับพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน กิจกรรมถัดมาเป็น Night of Pumpkin นะครับคืนค่ำคืนนี้ฟักทองมีชีวิตนะครับก็วันที่ 22 ถึงวันที่ 6 เหมือนกันนะครับ map นะครับในส่วนของตัว Bloody Ice Undead Ground Portal Inferno นะจะมีในส่วนของ Monster นะครับ Jack O' Lantern นะครับแล้วก็ Cabal Lantern สุ่มเกิดนะครับใน 3 แผนที่นี้ โดยที่จะเปลี่ยนมอนทั้งหมดนะครับใน map ให้เป็น Jack O' Lantern และ Cabal Lantern นะครับก็คือก่อนที่ตัวเกมจะมีการเกิดมอนเนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือนใช่ไหมแล้วก็พอเกิดปุ๊บ monster ทั้งหมดจะ reset และกลายเป็น monster กิจกรรม นะครับซึ่งมันจะมีอยู่ 3 ช่วงเที่ยง 6 โมงแล้วก็ 3 ทุ่มนะครับโดยที่ monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะ drop item 2 แบบก็คือ Pumpkin นะครับแล้วก็ Jack Box แล้วก็มีส่วนของ Lantern Box นะ3อันนะครับขออภัยนะครับซึ่งในแต่ละกล่องก็จะมีของรางวัลให้สุ่มให้ลุ้นกันนะครับก็จะมีแบบพวกมอไซค์นะครับพวกนี้นะครับให้ลุ้นกันด้วยรวมถึง มอไซค์ขั้นถึงขั้นพยรวมถึงเจาะด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมถัดมานะครับผมจะเป็น Mystery Shop นะครับร้านค้าสุดหลอนคืนปล่อยผีนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับจะเป็นในส่วนของร้านค้า Cash Shop เนาะในเกมนะครับก็จะมีการขายนะครับในส่วนของหิน EX นะครับแล้วก็ตัว Lodestone นะครับตัว Inner Orb นะครับหรือว่าพวกของนะครับที่ใช้ในการ ทำเป็นตัวต้นทุน dungeon เนี่ยนะครับก็จะมีการมาขายนะครับใน Cash Shop ตรงนี้ซึ่งจะมีขายแบบจำกัดนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับตั้งแต่1ทุ่มจนถึงตอนเวลาเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับตามช่วงเวลานี้เท่านั้นนะถ้าแบบก่อนหน้านี้สมมติตอนเวลาแบบ6โมง5โมงเนี่ยต่อให้ร้านค้าขึ้นมาก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับก็คือต้องมาซื้อในช่วงเวลาแล้วก็ต้องใช้ภายในระยะเวลาที่กำหนดนี้เท่านั้นด้วยนะครับ ในส่วนของ Halloween Random Box นะครับก็จะมีกล่องสุ่มนะครับเป็นกล่องสุ่มลุ้น rare นะก็จะเป็นกล่องสุ่มที่แบบกล่องสุ่ม gem นั่นแหละนะครับอันนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ 4,500 นะครับ10 ครั้ง 40,000 gem เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูใน stream นี้ด้วยในคลิปนี้ด้วยนะครับก็ของ rare สุดๆก็เป็นพวกไบแอมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็น่าจะได้แบบกลางๆอ่ะผมหวังพวกกันแตกแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กันแตกไหมโดยรวมนะครับกิจกรรมพื้นฐานมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในเกมกันอีกรอบหนึ่งในส่วนของ item shop ในเกมนะครับก็นี่หน้าอีเวนต์นะเห็นปะนี่ครับก็จะเป็น Halloween shop นะครับก็จะเป็นพวกการขาย item แบบลดราคานะซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถนะครับมาซื้อนะครับพวกไปดันเก็บไว้ได้อย่างสมมติว่าผมอยากลง Freminet ผมก็มาซื้อ Freminet ไว้นะครับแต่ว่าระยะเวลาที่ลงเนี่ยมันก็เก็บไว้ได้แค่3วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ซื้อเก็บไว้แล้วมาทยอยลงก็ได้หรือว่าจะซื้อไว้แล้วลงทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่ว่า คำนวณเรื่องเวลากันให้ดีนะครับ หรือเพื่อนๆจะซื้อนะครับนี่พวกหิน EX มาผสมนะครับหิน EX ก็3อย่างเงี้ยก็ซื้อมาผสมก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันราคาถูกมากนะสำหรับผมผมซื้อนะครับไหนๆก็ซื้อแหละ สักหน่อยลดราคาต้นทุนหิน EX ด้วยนะครับ Inner Orb อย่างเงี้ยควรซื้อเก็บนะ นี่ประมาณนี้นะครับส่วน Halloween Shop ก็เป็นต้นทุนนะครับดันอันนี้ก็ซื้อเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ได้ลง ผมซื้อเก็บก่อน อ่ะทีนี้นะครับในส่วนถัดมานะครับ ผมจะทำการสุ่ม random box อันนี้นะครับกล่องสุ่ม gem ครั้งละ 45,000 ผมหวังแค่กันแตกเฉพาะส่วนไม่ต้องเป็นการแตกม่วงก็ได้นะครับ มาครั้งที่1โชะเลย ขอสีม่วง สีชมพู เฮ้ย สีชมพูจริงแต่ rare สุดมันคือสีอะไรอ่ะ เฮ้ยชมพู2อัน ชมพูเหมือนจะเป็น epic rare สุดน่าจะเป็นสีเหลือง rare ขึ้นมาน่าจะเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นเนี่ย ชมพูนี้น่าจะกาก คิดว่าน่าจะกาก talisman เอ้ยได้อยู่ talisman เหมือนจะมีราคาอยู่นะ talisman เหมือนจะมีราคาอยู่นะครับ ไปอีกรอบนึง ขอสีแดงได้ไหมสีแดงกับสีทองสักครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่เอาสีฟ้า สีชมพู มีกี่อัน มีหนึ่ง เปิดเลย โป๊ะโหขนทอง ผมสุ่มไปตอนนี้อ่ะขออีกรอบนึงมา เมื่อกี้ผมไปแสน gem แล้วนะ ชมพูมีไหมชมพูมาหนึ่งโอ้โหเฮ้ยแดงแดงแดงโอ้ยแดงนี่ยังไม่ทองแต่แดงนี่ได้อยู่ แดงนี่มีลุ้นเจาะนะครับ เจาะขาว costume ใบแอม เอาวะเพื่อนๆสักอันหนึ่งเฮ้ยสีแดงมานะ มาใบแอม อะไรโอ้โหแอมขั้นไฮดูทรงและ ดูทรงและแม็กเลดโอ้โห แล้วมึงแดงแจ๋เลยพี่ โอ้โห แล้วพี่มาแดงขนาดนี้ ผมจะทำใจอย่างไรได้นี่พี่บ่าว โอ้โห แต่รู้ว่า โอ้โห ดูราคาก่อนเลย แม็กเลดแต่สีแดงเหมือนจะดีนะ แต่ก็ดีแหละ ก็คงดีแหละสิ้นสภาพ ขนทองอุ้ยแต่ขนทองก็30,000 gem แล้วนะ เฮ้ยคุณผู้ชมก็เหมือนจะกำไรอยู่ปะอะเมื่อกี้30,000 50,000 60,000เอ้ย ก็ได้มาแสน gem อยู่นะ แสนนิดๆ ผมลงทุนไป130,000ก็ได้อยู่ครับ ถือว่าได้ทุนคืนอยู่ เออ ก็ถือว่าดีกว่าที่คิด เพราะว่าราคาขนทองมันแพง ก็ถือว่ารอดไป คิดซะว่า2-3 หมื่นที่ขาดทุนก็ คิดซะว่าปรับเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ ใช้คำว่าอะไรดีเพื่อนๆ ซื้อคอนเทนต์ซื้อคอนเทนต์เออ ประมาณนั้น โอ้โห หิน X3 พี่ก็เกลือล้วน เฮ้ย เอาได้หิน X6 มาเม็ดนึงว่ะวัยรุ่น เอาโอ้โห แต่หิน X6 เหลือ15,000ขายทุนคืนก่อนนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมว่าผมไปลอง test ตัวดันใหม่ดีกว่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ส่วนลองดูนะครับ Garden of Dust 5 รอบผม 950,000 พลังเกมแนะนำ 990,000ก็เอ้ยแต่ถ้าผมเอา talisman ออกมา ก็อาจจะไหวนะเพื่อนๆผมขอหาแบบ อันนี้เลี่ยน talisman นี่970,000เอ้ยพลังผมหายไปไหน buff ก็ยังอยู่ ตัวละครผมมันเคยหลักล้านนะนี่หมายถึงว่าใส่ของเช่าอะนะขนทองอะนะ หรอ ขออนุญาตนะครับลองดูดิ ขนทอง อ๋อก็ effector ก็ส่วนหนึ่งนะผมว่า10ลองดูอีกรอบย่างล้านก็ยังไม่ถึงนะเอ้ยแล้วค่าพลังผมหายไปไหนวะนี่ คือโดยปกติแล้วของผมมันใส่ของเช่าประมาณนี้มันควรจะล้านนิดๆนะเนี่ย หรือตัวเกมมีอัปเดต cap พลังเพิ่มขึ้นหรอก็เลยมีการขยาย เป็นไปได้ไหมเพื่อนๆถ้าใครชัวร์เรื่องนี้คอมเมนต์บอกผมทีนะแต่แบบเหมือนผมใส่ของเท่าเดิมแต่ว่าค่าพลังผมน้อยลงนะ ก็ถ้าใครชัวร์ เม้นบอกกันได้นะเพราะของผมจริงๆมันควรจะล้านนิดๆแล้วนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้นะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าไหวเดี๋ยวเจอกัน100 รอบนะครับ Garden of Dust ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ